비슷할 만ก็คือคำเหมือน 텔레비전ตัวนี้ก็จะแปลว่าทีวีนะคะคำว่าเปิดที่ใช้คู่กับทีวีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์แหม่มก็จะมาเฉลยแนวข้อสอบ 4 ข้อนะคะที่อยู่ในหมวดของคำเหมือน 비슷한 말คำตรงข้าม 반대말แล้วก็คำเกี่ยวข้อง 관계 있는นะคะ ดูกันที่ข้อที่ 1 เลยนะคะ ข้อที่1เนี่ยโจทย์เขาให้เราหา 비슷할 말นี่ก็คือคำเหมือนนั่นเองค่ะ ให้เราหาคำเหมือนนะคะอ่ะคำที่เขาให้มาก็คือ 갈아타다คำว่า 갈아타다แปลว่าต่อรถ ต่อรถนะคะคำตอบก็คือหมายเลข2นั่นเองค่ะ 환승하다ตัวนี้จะแปลว่าต่อรถ ดูที่ตัวเลือกที่1บ้างนะคะ 걸어가다ตัวนี้จะแปลว่าเดินไป ตัวเลือกที่3 출발하다แปลว่า ออกเดินทาง ต่อมาตัวเลือกที่4 들어오다แปลว่าเข้ามาค่ะ ใครถูกบ้างคะลองตรวจดูนะคะต่อมาค่ะข้อที่2โจทย์เขาให้เราหา 반대말ตัวนี้จะแปลว่าคำตรงข้าม คำที่โจทย์ให้มาก็คือคำว่ากัมโซฮาดาคำนี้จะแปลว่าลดลงค่ะ คำตรงข้ามของคำว่ากัมโซฮาดาก็คือคำว่านืรอฮาดานั่นเองคำนี้จะแปลว่า เพิ่มขึ้นค่ะ นะคะคำตอบคือหมายเลข1นะคะตัวเลือกที่2คงบูฮาดาตัวนี้จะแปลว่าเรียน ตัวเลือกที่3อิลชุนฮาดาแปลว่าถอนเงินนะคะ ตัวเลือกที่4อิบกึมฮาดาตัวนี้จะแปลว่าฝากเงิน นะคะต่อไปค่ะไปกันที่ข้อที่3เลยนะคะข้อที่3เนี่ยโจทย์เขาให้เราหา관계 있는 것은ก็คือสิ่งที่เกี่ยวข้อง หรือว่าคำที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะคะ คำที่ให้มาอ่านว่าคำจองคำนี้จะแปลว่าความรู้สึกค่ะ ความรู้สึกนะคะคำตอบก็คือคำตอบที่เกี่ยวกับความรู้สึกก็คือหมายเลข3นั่นเองค่ะหมายเลข3ตัวนี้คิปปืดาจะแปลว่าดีใจ นะคะดีใจตัวเลือกที่1คากัปตะแปลว่าใกล้ ตัวเลือกที่2ทารุดาแปลว่าแตกต่าง ต่อมาตัวเลือกที่4พิซซาดาแปลว่าราคาแพง นะคะ ต่อไปเฉลยข้อสุดท้ายเลยค่ะข้อที่4โจทย์เขาให้เราหาพีซึทัลมันก็คือคำเหมือน คำที่ให้มาเทเลบิจอนทึนดานะคะเทเลบิจอนตัวนี้ก็จะแปลว่าทีวีนะคะทึนดาตัวนี้ แปลว่าเปิดนั่นเอง คำว่าเปิดที่ใช้คู่กับทีวีอีกคำหนึ่งก็คือคำว่า 켜다ตัวนี้ค่ะแปลว่าเปิดนะคะเปิดที่ใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า ทุกชนิดเลยนะคะเราจะใช้คำว่า 켜다ต่อมาตัวเลือกที่2 벗다แปลว่าถอด ตัวเลือกที่3 사다แปลว่าซื้อ ตัวเลือกที่4 열다ตัวนี้เปิดเหมือนกันค่ะแต่ใช้กับ เปิดประตูเปิดหน้าต่าง เราจะใช้กับการเปิดทีวีไม่ได้นะคะถ้าเปิดทีวีเนี่ยต้องใช้กับคำว่า 켜다ในตัวเลือกที่1นะคะเอาละค่ะอาจารย์เฉลยครบทั้ง4ข้อแล้ว ลองตรวจของตัวเองดูนะคะว่าถูกกี่ข้อนะคะตรงนี้ถูกกี่ข้อนะ โอเคแล้วเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้า ลุ้นกันต่อค่ะว่าอาจารย์จะมีแนวข้อสอบอะไรมาให้เราฝึกทำแล้วก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะในแนวข้อสอบแต่ละแนวมาให้ทุกคนด้วยนะคะรอติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ